สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2566 นี้ค่ะการดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ว่าในช่วง 16 ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2566 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกคือเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ ดาวการงานของชาวธนูคือดาวพระพุธค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระพุธโคจรวิปริตโคจรผิดปกติค่ะ โคจรไม่ค่อยดีนักจะส่งผลทำให้การงานมันก็ไม่ค่อยราบรื่นค่ะ การคุยการเจรจาการนัดหมายนะคะ หรือแม้แต่การตกลงอะไรร่วมกันแล้ว คนที่คุณตกลงด้วยเขาไม่ทำตามข้อตกลงค่ะ หรือตัวคุณเองไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่ให้ไว้ค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีลักษณะนี้เกิดขึ้น แต่พอระยะครึ่งเดือนหลังมานี้ค่ะ ดาวพระพุธดาวการงานของคุณเดินปกติค่ะ เดินดีขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีงานเกี่ยวข้องกับการใช้ปาก เกี่ยวข้องกับการพูด การสอน การถ่ายทอดความรู้ จะมีมุมที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามา ผลงานจะโดดเด่นมากขึ้น มีวิธีจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ชาวลัคนาราศีธนูคะต้องยอมรับว่างานค่อนข้างหนักนะ งานค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แต่ว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็ยังสามารถจัดการได้แล้วก็เอาตัวรอดได้ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะ ข่าวดีของคุณคือมีรุ่นพี่มีคนที่อาวุโสมากกว่าคุณคอย support คอยเกื้อกูลค่ะชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังว่าในระยะครึ่งเดือนหลังอาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสี พอมีคนมาช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะช่วยมากช่วยน้อยก็เป็นที่ถูกกล่าวถึงค่ะเหมือนกับประมาณว่าพอหัวหน้างานมาคอย support เรื่องนี้บางเรื่องให้กับคุณคนอื่นๆเขาก็จะมองแล้วว่าเอ๊ะคุณไปประจบประแจงหรือเปล่าเอ๊ะทำไมหัวหน้างานไม่ช่วยเราบ้างเอ๊ะทำไมไปช่วยแต่คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะคิดไปต่างๆนานาค่ะเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นชาวธนูให้ระมัดระวังเรื่องการงานให้มากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำโดยเฉพาะคนที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนั่นเองส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะคะไม่ว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะกันก็ยังไม่ได้โดนผลกระทบมากเท่าคนที่เป็นพนักงานประจำนี่ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้เลยนะคะชาวธนูท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงค่ะอาจจะมีคนมาเปิดร้านเหมือนกันกับคุณไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะอาจจะมีคนทำโปรโมชั่นตัดหน้าตัดราคาคุณอาจจะมีคนที่ขายผลิตภัณฑ์เหมือนกันกับคุณแล้วเขาขายถูกกว่าคุณแบบนี้ก็ได้ก็ต้องพยายามหาวางแผนให้ดีแล้วก็หาทางหนีทีไล่ให้ดีนะคะว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเราจะมีทางออกทางแก้ยังไงนะคะแต่ข่าวดีก็คือคุณก็จะยังมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเสนอเข้ามาเสมอนะแล้วก็ยังมีคนคอย support ยังมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานดีอยู่นั่นเองค่ะต่อมานะคะเรื่องการเงินกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะคะในระยะนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้รับค่าเช่ามีเกณฑ์ที่จะได้แบ่งที่แบ่งทางขายมีเกณฑ์ที่จะขายรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินไปกับบ้านรถที่ดินด้วยอย่างเช่นซื้อบ้านใหม่นะคะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถเนี่ยมันมีลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะหาเงินได้เยอะไหมชาวธนูหาเงินได้เยอะค่ะแต่รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะรายจ่ายในครอบครัวแล้วก็รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ชาวธนูมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆรวมไปถึงใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือมิจฉาชีพเพราะดาวพระพุธและดาวพระราหูโคจรอยู่ร่วมกันต้องระมัดระวังการหลอกการโกงใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินการบัญชีการธนาคารหรือเรื่องของตัวเลขต้องมีความรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินและในระยะนี้ไม่เหมาะที่จะเซ็นค้ำประกันให้ใครไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินถ้ามีคนมาหยิบยืมเงินคุณจริงๆคุณต้องพิจารณารายละเอียดให้ดีว่าควรไหมที่จะให้คนนี้ยืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเป็นหนี้เป็นสินนะคะซึ่งคำว่าหนี้เราต้องมาพิจารณากันด้วยนะว่ามันเป็นหนี้ดีหรือมันเป็นหนี้เสียคำว่าหนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเสียทุกคนนะหนี้ดีก็มีค่ะอย่างเช่นเงินหมุนในธุรกิจนะคะกู้ซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สินได้เนาะต่อมาค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะดาวพระพุธเดินดีขึ้นทำให้ความรักก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะใครที่มีคู่มีคนรักนะคะก่อนหน้านี้คุยกัน 3-4 คำทะเลาะกันค่ะ ก่อนหน้านี้พูดจาอะไรกันก็ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันค่ะมันเหมือนอยู่คนละโลกเลยเหมือนคุยกันคนละภาษาเลยแต่ในช่วงนี้ดีขึ้นดีขึ้นตรงที่ว่าพูดจากันรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นมีความคิดความอ่านเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นส่วนสำหรับใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาจีบมาชอบมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วไม่ได้ดึงดูดแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยังดึงดูดในเรื่องของการงานด้วยมีคนอยากร่วมงานกับคุณมีคนอยากดึงตัวคุณไปร่วมงานมีคนอยากจะมาทำความรู้จักกับคุณมีคนตกหลุมเสน่ห์ของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะคือมันมีได้หลายประการเลยสำหรับชาวธนูในระยะนี้ถือว่าค่อนข้างมีออร่าเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ